มาเด้อ
ยัด
อืม อืม อันนี้กลมกล่อมเลยอะครับ อันอันวาซาบิกับเหมือนโชยุนะ ออกหวานนิดๆโอ้ กลมกล่อมอีกรอบนึง ก้อนที่แรกมันส่งมาจากญี่ปุ่น
โอมากาเซ
โอมากาเซอาริกาโต
อาชิอาชิเลมาเซ
ว้าว
ว้าว โอ้น่ากินมาก
อุ้ยน่ากิน
นี่ได้แล้วเรียบร้อย อูนิ
ครัวชัวร์แนสวัสดีครับอ้าววันนี้มีพี่พิเศษครับพี่พี่น้อง สั่งอูนิครับไข่ไข่เม่นมา ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยพี่พี่น้อง สุดยอดเลยอันนี้ก็เขากับเขาจากญี่ปุ่นนะครับนี่ นี่อันนี้เบบใหม่ๆอันนี้ก็จาก วาซาบิ นี่จากญี่ปุ่นโดยตรง แห้งหน่อยแต่ว่าอยากกินพี่น้อง <laughs> มาอันนี้เห็ดอันนี้กัน ตัดไอ้ วาซาบิกัน มาพี่น้องก็จะกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้มา ขอสวยได้อยากกินคืออยากกินอีหลีคืออยากกินแบบว่า อืมอันนี้ส่งเพิ่นส่งตรงมาให้จากญี่ปุ่นเพิ่นล่ะครับลองเบิ่งกันข้าวอันนี้ข้าวกับญี่ปุ่นเลยหอมหอม นุ่มๆพี่น้อง เนี่ย หอมนุ่มเลยล่ะอืมไข่เม่นว่าซั่นอุนิว่าซั่น ของอู้ ฉ่ำๆพี่น้อง นี่เลย มา อืม มาพี่น้องเอ้ยมา คำแรกแหกมันแซ่บๆเหมือนกัน อืม อืมแล่ปากอีดี อืม อืม หอมหวาน ว้าวคุ้มราคาอยู่พี่น้อง อืมตากล้องเพิ่นอยากกินแล้วเนี่ยตากล้องเพิ่นนะกินบ่ตากล้อง <laughs> พี่น้องเออแซ่บอีหลี สุดยอดเลย โอ้มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกันเด้อ ขออึบ อุบอู้ย มาเธอละสามไข่เลย ไข่เม่นครับอุนิ มา มาครับวันนี้มีท็อปปิ้งยังกระใส่แต่อันนี้ก่อนอย่างเดียวครับ ตอนแรกว่าจะเอาปลาแซลมอนมากินน้ำอะไรแต่ก็แล้วโอ้อยากกินนี่เพียวๆ ที่แซ่บดี อืม อื ม หอม หวาน ไว้ในปาก อันที่อันที่อันที่ยำนี่ก็คือ อันนี้แผ่นดินนอกนั้นละลายในปากไปเลยครับ เข้า เข้ากันอุ้ยฉ่ำอันนี้ก็ฉ่ำ อืมของแก่แดนไก่มันแสบบางทีว่ะพี่น้อง มา นี่มือที่ป้อนตากล้องมื่อนี้อันป้าไปรอให้เป็นตากล้องให้ ก็เลยก็เลยก็เลยคูณว่าขั้นทายบ่สวย <laughs> สิตีตากล้อง <laughs> เอาเฮ็ดให้ตากล้องมื้อนี้คำนี่ เอาแบบช่ำๆเลยแพ่ คำละพันนี่เด้อ <laughs> ให้ตากล้องมาเนี่ยอ่ะ อืมฉ่ำมาก เด้ออ้าว นี่ ละลายในปากเลยล่ะ เอารสอ้ำรส แซ่บปะ
อืม
อืม แซ่บนั่งมา
เออ
สมราคาอยู่ แพงแพงอยู่พี่น้องมันมันมันแซ่บ
มัน
ละลายในปากเลย ตอนแรกคิดว่าโอ้เป็นอย่างมันคือแพงแท้ว่าซั่น ตอนแรกสั่งสั่งอันนึงมันบ่มี อันสั่งก็อันอ่าหอยงวงช้างพี่น้อง มันใส่ที่เขาสั่งมันบ่มี ก็เลยเพิ่นเลยเพิ่นทางร้านมันเลยเปลี่ยนมาเอาอันนี้บ่ซั่นก็เลยเอา ต้องเพิ่มเงินนิดหน่อยก็เลยเออเอาก็เอา มา อืม อืม อืมรับ ว่าเธอนึงเคยได้กินอันอันไข่เม่นเนาะ อันนี้ เพิ่นส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยพี่น้องบ่มีข้าวบ่หยังเลย ส่งตรงมาถึงเป็นฟิตแห้งมาส่งใส่กล่องอย่างดีพุ่นล่ะครับ แพ็คอย่างดีเลย ข้าวเนี่ยว่านุ่มฉ่ำมาก ว้าว นี่ก็สิกินบ่เบิดดอก อันหยุดเดี่ยวอะไรนัวครูไปอยู่ว่า <laughs> กินเบิดเด้อ <laughs> ตาเครื่องตากล่องพอมันยังไม่กินน้ำมาทัน อืมเสียดายพี่น้อง ของแพง
ยอมกินของแพง
<laughs> ยอมกินของแพงเนาะ แต่แซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บเพิ่งกินเทื่อแรกคือกัน
เออฮะอืม อืม
สดแม่บ่คาวเลย
อืม อืมบ่ข้าว
มันเหมือนไข่เลย
เนาะมันคือไข่เนาะคือเขากิน
ก็มันเป็นไข่นี่แหละ
อืมมันไข่ก็ วิกินข้าวเลยพี่น้อง จับจับ เดี๋ยวกินเพื่อเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกระไดทั้งไกลทั้งไกล ทางงาน ทางฟังยุโรปฟังทางลาวเด้อทั้งไทยทั้งลาวเด้อกินเพื่อเด้อพี่น้อง หืม
ไก่ก็อยากกินนำ
ไก่ก็อยากกินน้ำ สุดยอดเลย ทีละสามเพียอืมช่ำๆมาเด้อครับ นี่เลย อันนี้กลมกล่อมเลยครับ อันอันวาซาบิกับนันโชยุนะ ออกหวานนิดๆโอ้ กลมกล่อม มา อืม อืม ฟินเลยพี่น้อง อืม เอาจากกล่องอีกคำหนึ่งกัน
ให้ตากล้องกินดูแท้
เดี๋ยวตากล้องจะติดใจ มื้อหน้าเลี้ยงกันเด้อตากล้องเด้อ
โอเค เลี้ยงไข่ห่าน
เลี้ยงไข่ห่านบ่ มีห่านอยู่อยู่หลังบ้าน แต่
เออ มากินนะห่าน
คิดว่าสิมาสิมาอบว่าสิมาอบอยู่ ห่านตูรูดบ่ อ่ะนี
Thank you พี่น้องมาเด้อเห็นบ่
่ ครับ
ผมก็ได้ซิมละ
อืมโอ้แซ่บแล้วละในปากพี่น้อง สุดยอด
อืม
ข้าวนี่ก็แซ่บแหมข้าวเออเนาะข้าวเขาเนาะ มันแบบมันคือมันบ่คือข้าวมันบ่คือข้าวบ้านเฮาเนาะมันเป็นแบบว่า บอกบ่ถูกแหม มันเม็ดน้อยๆปุ่มๆพี่น้อง บอกบ่ถูกว่า มันนุ่มมันบ่ได้แข็งเลยนุ่มๆ เขาหุงจั่งใดบุล่ะ หุงเป็นพันธุ์สายพันธุ์มันบ่
ข้าวญี่ปุ่นเนาะ
ข้าวญี่ปุ่นอืม
มันดี หือ
มันละลายไปเบิดทุกอย่างเลย อืมอืมอืม
ไก่ตีกันพี่น้อง
อืมพี่น้อง มาเด้อ
ยัด
อืม
อืม
อืมอืมอืม อืม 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 แซ่บ อืม ป๊าด คุ้มค่าอยู่ บ่เสียดายละ ถูกเลขสิบินไปพุ่นนะญี่ปุ่นพุ่นนะ <laughs> พี่น้องเนาะ
ไปนำแหน่เด้อ
อืมเนาะไปนำกันแล้วถูกเลขเนาะพาไปพุ่นแล้ว ลอตเตอรี่ไว้หนึ่งนะพาทีมงานไปแล้วนะ
อย่าลืมตากล้องนะจ๊ะ
เออเอาตากล้องมานำแล้วพี่น้องเนาะเนาะ ไปเที่ยวกัน ว่าสิไปเที่ยวอยู่พี่พี่น้องเอ้ย ว่าสิไปเที่ยวนั่นพุ่นอยู่ทาง นั่นอยู่สวิตนำพ่อใหญ่หั่นอยู่ ปัญหามันนั่นนั่น ปีหน้าพุ่นละค่อยสิไป นี่ อืม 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 เนี่ย เข้ากัน อืม
อ๋อเพิ่นมีข้าวมีสาหร่าย
มีข้าวมีสาหร่ายมี
มีซอสทุกอย่างให้เราเบิดเลย
มีซอสทุกอย่างมีให้เบิดเลยมีมีมาให้เบิดเลยทุกอย่างเลยพร้อม
ถ้าพี่น้องสนใจทักมาหา
ได้
inbox มาได้เด้อว่า
ได้ได้ได้ที่บอกมีร้านเพิ่นมีเพิ่นมีร้านส่งอยู่ครับ
สั่งอยู่ไส
เพิ่นอันนี้อันตรงจากญี่ปุ่นเลยครับ
อืม สดๆเนาะ
เพิ่นไปเพิ่นก็ไปไปประมูลเอาตัว
เอาบ่
อืมเป็นหยังมันค่อยมันแพงมันบ่
หายาก
เขาเก็บเทื่อละตัวเด้เอาขึ้นมาพร้อมกันบ่ได้เพราะว่าหนามมันสิปักกัน
อืม
เอ่อเอาเขาเก็บเทื่อละตัวพี่น้องเขาเก็บมาพร้อมกันบ่ได้เพราะหนามมันแหลมสิปักกันปักกันแล้วไข่ไข่เละเลยครับจังซี้แค่เขาแตะๆก็ยังเละแล้วแต่ไข่มันแข็งอยู่แต่ว่าอืมสิได้เอาเอาพวกรอบๆกันเพียบ่คาวแหมเสียดาย
ข้าวอยู่
คาวอยู่บ่คาวเดียวเบิด
ใกล้สิเบิดละ
เออใกล้สิเบิดละ
ของแซ่บ
สิเก็บสิเอาไว้ให้อันหยุดดีกับตากล้องเพิ่นกันอืมแซ่บ
กินโลดกินเบิดโลด
เดี๋ยวเขาสิให้
บ่ให้บ่ให้
<laughs> เด้อพี่น้องอืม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 มีไข่ปลามันมันมันไข่ปลาแซลมอนมาด้วยนะอืมพี่น้องนี่นะลืมสั่งมาอืมอ่ะสุดท้ายท้ายสุดแซ่บอีหลีละลายแทบบ่ได้ยำอันอันที่สิเคี่ยวคือเคี่ยวอันนี้ครับพี่น้องเนี่ยอันนี้ละลายพร้อมกันเบิดเลยทั้งไข่อืมอ่ะเหนียวนุ่มอืมสุดยอดพี่น้องอ่ะสุดท้ายละสุดยอดเลยน้ำอืมว้าวมาได้อพี่น้องนะ <laughs> อืมอืมฟินหลายอืมอืมผสมที่ราคามันอยู่พี่น้องอืมสุดยอดอืมอ่ะมีโอกาสได้ครับได้ครับมีโอกาสก็ลองสั่งกินมั้งนะพี่น้องนะแซ่บอีดีครับอ่าไข่เม่นอ่าหรือว่าอูนิที่ครับภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกเรียกว่าอูนิไข่ไข่เม่นนะครับนะอ่ะก็จะไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ว่าอ่าก็ขอตัวไปกันนะครับเด้อมื้อหน้าจะหาแนวแซ่บๆมากินให้เบิ่งนะครับเนาะพี่เพียอย่าลืมมีเด้อเพียพี่ไข่ครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ <laughs>